การฝึกทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำ Hop to the Body Slam มีการฝึกและการแข่งขันทั้งในระดับเหล่าทัพและระดับกองทัพไทย เพื่อชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประจำทุกปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจัดการแข่งขันฝึกทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำในห้วงเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีหน่วยในสังกัดของกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศรวม ยี่สิบ หน่วย ผลการแข่งขันหน่วยที่ชนะเลิศได้รับโล่รางวัลพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สาม รางวัลได้แก่ รางวัลชนะเลิศ กรมทหารราบที่ หนึ่งห้าสาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กรมทหารราบที่ เก้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กรมทหารต่อสู้อากาศยาน หน่วยบัญชาการอากาศโยธิน การฝึกทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำ มีลักษณะการปฏิบัติในท่าฝึกของทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ในการถวายงานประจำวันและในพระราชพิธี ตลอดจนท่าการใช้อาวุธประจำกายในสถานการณ์ต่างๆ
การรวมทีมก็ค่อนข้างลำบากเพราะว่าแต่ละส่วนอยู่คนละจังหวัดกันนะครับหนึ่งห้าสามอยู่ ปัตตานีอยู่ยะลานราธิวาสก็มีภารกิจในการรับผิดชอบปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นหลักการซ้อมเราจะซ้อมแบบแยกการเมื่อถึงกำหนดระยะเวลาแล้วก็จะเรียกรวมมาเพื่อรวมการเพื่อดูความพร้อมดูลักษณะท่าทางการทิปร่างกายของเราเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันมันทำให้มีความคล่องแคล่วในการใช้อาวุธเวลาออกปฏิบัติราชการสนามมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากกว่าคนที่ไม่เคยรับการฝึกครับยอมรับว่าเป็นอะไรที่ยากลำบากแต่ก็ไม่เกินขีดความสามารถโอกาสที่จะได้ปฏิบัติภารกิจเพื่อถวายมีไม่มากดังนั้นเมื่อมีโอกาสมันก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
สำหรับประโยชน์จากการฝึกในครั้งนี้แน่นอนที่สุดนะครับก็คือในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นเนื่องจาก เป็นการปฏิบัติที่ต่อเนื่องเหมือนเราได้ออกกำลังกายแบบ cardio และเป็นการฝึกสมาธิอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่า ในการปฏิบัตินั้นมีจังหวะที่ต้องปฏิบัติทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ จังหวะ ใครไม่มีสมาธิไม่มีสติอยู่กับตัวนะครับ ก็จะทำให้ผิดพลาดในการปฏิบัติได้ และที่สำคัญที่สุดนะครับ เป็นกิจกรรมที่ ทำให้ผู้บังคับบัญชา ได้มีโอกาสได้ปฏิบัติร่วมกับผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิด ได้ฝึกได้เหนื่อยร่วมกันนะครับ จึงทำให้เกิดบรรยากาศของการร่วมมือร่วมใจร่วมแรง ร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ถือว่าเป็นหัวใจหลัก ของความเป็นหน่วยทหารครับ
สำหรับประโยชน์ในการฝึก Hop to the Body Slam ครับ ก็จะเป็นการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องของกำลังพลครับ แล้วก็เป็นการฝึกทำให้เกิดความใกล้ชิดระหว่าง ผู้บังคับบัญชาแล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นครับก็จะฝึกเหมือนกันทั้งหมดเป็นการ ร่วมแรงร่วมใจแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในครั้งนี้ครับในส่วนของกรมทหารต่อสู้อากาศยานก็มีความภาคภูมิใจที่จะได้ไปถวายงานโดยใกล้ชิดครับ กำลังพลทุกคนมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแล้วก็ พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
เนื่องจากเป็นการฝึกร่วมกันระหว่างผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชาทำให้เกิดความรักความสามัคคีนำความเชื่อมั่นไปสู่การปฏิบัติแสดงภาวะผู้นำและผู้ตามที่ดี หน่วยทหารของกองทัพได้นำมาเป็นแนวทางในการฝึกพิเศษเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีในหน่วยทหาร อันเป็นหัวใจสำคัญของการฝึกราชวัลลภเริงระบำ